เรื่องจริงผ่านจอ
เหตุการณ์ไม่คาดคิดครั้งนี้เกิดขึ้นบนรถกู้ภัยคันหนึ่งในขณะที่รถกู้ภัยคันนี้จอดอยู่เพื่อเคลื่อนย้ายผู้ป่วย เสียงดังสนั่นจากถังออกซิเจนที่ได้เกิดระเบิดขึ้นทำให้ทุกคนต่างก็หนีตายเพื่อเอาตัวรอด ถังออกซิเจนที่อยู่บนรถกู้ภัยคันนี้เกิดระเบิดขึ้นได้อย่างไรนี่คือบทเรียนจากเหตุการณ์จริงที่เราไม่ควรมองข้ามครับ
คือเหตุการณ์นี้ต้องเรียนนะครับว่าเป็นเหตุการณ์ที่พบไม่บ่อยนะฮะจากปฏิบัติการฉุกเฉิน 1.8 ล้านครั้งนี้ก็เจอครั้งเดียว
เสียงระเบิดที่ดังมาจากรถกู้ชีพฉุกเฉินทำให้ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างพากันคิดว่าเป็นเสียงระเบิดจากถังออกซิเจนเพราะทันทีที่เปิดวาล์วถังเพื่อใช้งานเสียงคล้ายระเบิดก็ดังขึ้น แน่นอนครับไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์เฉียดตายหมู่เช่นนี้เกิดขึ้นโดยเฉพาะคุณชาคริตเป้ามงคล ที่ทำหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยมากว่า 17 ปีด้วยเจตนารมณ์หวังเพียงแค่อยากจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
ครั้งแรกที่เจอนะ เจอรถชน รถชนเลย แล้วไปกับแฟนสองคนนั่นแหละขับมอเตอร์ไซค์ก็เจอรถชนถามกับแฟนว่าเราจะช่วยไงเขาได้ เราไม่มีความรู้เราไม่ รู้จะทำยังไงเรา ตอนนั้นก็ได้แค่โทรศัพท์เรียกคนมาช่วยเรียกตำรวจเรียกอะไรสมัยก่อน ก็สนใจว่าเฮ้ยเราไปเป็นกู้ภัยไหมชวนแฟนไปเป็นกู้ภัยไหม ก็ตั้งแต่นั้นมาก็เริ่มทำกู้ภัย เฮ้ยทำกู้ภัย ใช่เราทำกู้ภัยคิดว่าตัวเองได้บุญนะ มันมีอยู่คำหนึ่ง ของแม่เล็กนี่แหละเขาบอกว่า ช่วยคนเนี่ยมันช่วยให้รอดไม่ใช่ทำให้เขาตายไหว เราย้อนนึกเราทำเนี่ยเมื่อก่อน เราไปกู้ภัยยกเขาขึ้นรถกระบะไปช่วยแต่เราไม่นึกถึงว่าเราไม่เคยไปดูว่าตอนที่เรายกไปเนี่ย เขาเกิดอันตรายเพิ่มขึ้นไหม เขาเกิดอันตรายเพิ่มขึ้นไหมเขาเจ็บหนักเพิ่มขึ้นไหมจากจะรอหมอดีกว่าไหมอย่างเงี้ยกลายว่าเราต้อง ช่วยเนี่ยต้องช่วยรอดแหละช่วยให้ต้องให้ได้บุญ ไม่ใช่ทำบาปเพิ่ม
งานบุญที่ยิ่งใหญ่ ทำให้คุณชาคริตมุ่งมั่นหาความรู้ในการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุหรือผู้ป่วยอย่างถูกวิธีจนผ่านการอบรมและปฏิบัติงานเป็นหน่วยกู้ชีพฉุกเฉินระดับต้นที่สามารถประเมินและเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บได้จากนั้นก็ได้ออกรถและก็ดัดแปลงทำเป็นรถกู้ชีพฉุกเฉินเป็นของตัวเองคุณชาคริตก็ไม่ได้หลีรอเพราะมันต้องทำให้งานของเขาสะดวกและช่วยเหลือผู้บาดเจ็บได้อย่างคล่องตัวและก็รวดเร็วด้วยโดยพื้นที่ที่คอยให้ความช่วยเหลือส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในเขตเมืองสุพรรณบุรีครับ
การที่จะเอารถมาวิ่งได้เนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการในการตรวจ การตรวจนั้นเนี่ยคือ จะต้องมีหน่วยก่อนหมายว่าต้องมีหน่วยที่ทางจังหวัดหรือทางสสจ.เนี่ยให้ความเห็นชอบว่าวิ่งได้ แล้วก็ถึงจะเอารถเข้ามาตรวจ นะรถที่มาตรวจก็จะตรวจที่แล้วแต่จะกำหนดเช่นอาจจะเป็นศูนย์เอราวัณอาจจะกำหนดสถานที่ หรือวันเวลาอย่างไงนะครับหรือสสจ.จะกำหนดที่โรงพยาบาลแล้วแต่กำหนดตามเกณฑ์ที่กำหนดเมื่อตรวจเสร็จแล้วนะครับก็จะส่งรายละเอียดมาที่สพช.เพื่อรับรองอย่างรถคันนี้ก่อนนะที่สุพรรณเนี่ยก็คือว่าเป็นรถที่เคยตรวจเคยรับรองผ่านการรับรองไปแล้วแต่ว่ามันหมดอายุการรับรองนะเขาอยู่ในระหว่างของการที่จะยื่นขอรับรองซ้ำเขาเรียกว่าการต่ออายุนะอันนี้ยังไม่ได้รับรองใหม่นะครับ ส่วนที่2คือบุคลากรที่ operate รถเนี่ย ก็อยู่ในกลุ่มที่ได้รับการรับรองอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าการรับรองเนี่ยไม่ได้มีปัญหาหรอก แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าการ maintenance หรือว่าการที่จะทำให้เกิดความปลอดภัยซึ่งตรงนี้ผมก็ต้องเรียนนะว่า ผู้ปฏิบัติการฉุกเฉินทุกคนเนี่ยจะต้องรู้จักอุปกรณ์การแพทย์หรืออุปกรณ์ที่อยู่ในรถเนี่ยให้ดีพอ
คนที่รักงานบริการรถกู้ชีพฉุกเฉินเช่นนี้ย่อมรู้ดีถึงอุปกรณ์ทุกชิ้นที่ต้องมีความพร้อมในการใช้งาน ตลอดระยะเวลากว่า 3 ปีที่คุณชาคริตได้ใช้งานรถกู้ชีพฉุกเฉินออกปฏิบัติหน้าที่โดยไม่มีปัญหาอะไรให้กวนใจเลย 4 โมงเย็นของวันที่ 23 มิถุนายนที่ผ่านมาก็เป็นวันที่ปกติและเป็นช่วงเวลาที่คุณชาคริตกำลังพักผ่อนอยู่กับภรรยาและลูก ก่อนจะมีโทรศัพท์สายหนึ่งติดต่อเข้ามาเพื่อขอความช่วยเหลือ
ครับผม กี่โมงนะครับ
วันนั้นน่ะ เจ้าที่ที่รู้จักกันโรงพยาบาล โทรมาว่าเดี๋ยวจะมีคนป่วยกลับบ้านนะเขาไม่มีรถ ขออนุเคราะห์รถหน่อยอ่ะ ธรรมดาผมเนี่ยก็จะมีน้องคนหนึ่งไปแทน ถ้าผมไม่ว่างวันนั้นเขาไม่อยู่กันเลยผมก็ไปเอง
โดยคุณชาคริตเห็นว่าไม่มีคนช่วยดูแลลูกคนเล็กและหน้าที่ก็แค่พาผู้ป่วยกลับบ้านไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากเขาจึงชวนลูกอีกคนออกไปด้วย ระหว่างทางซึ่งกำลังจะถึงที่หมายก็มีโทรศัพท์สายเดิมติดต่อเข้ามา
ออกรถไปโทรกลับมาบอกเอ้ยเขาพี่เขาต้องใช้ออกนะวันนั้นออกผมหมด ออกซิเจนผมหมดผมก็เลย วิ่งไปเปลี่ยนออกซิเจนก่อน แจ้งทางร้านว่าพี่เอาออกซิเจนถังหนึ่งเดี๋ยวผมต้องไปรับคนป่วย เขาก็จัดการทำให้เรียบร้อยผมก็ไม่ได้สังเกตอะไรผมก็ออก มาที่โรงพยาบาลเพราะว่า ร้านกับโรงพยาบาลน่ะไม่ถึงกิโล ก็ ผมก็วิ่งมาโรงพยาบาลก็มาจอดรอรับเยี่ยม
เมื่อคุณชาคริตจอดรถแล้วก็ดับเครื่องเสร็จเจ้าหน้าที่บุรุษพยาบาลก็เคลื่อนย้ายผู้ป่วยมายังรถทันที ระหว่างนี้เองเมื่อภรรยาคุณชาคริตเปิดวาล์วถังออกซิเจน เหตุระทึกขวัญก็ได้เกิดขึ้น
ปุ๊บขึ้นมาเนี่ยใจคิดว่ามันอาจจะเป็นอะไรระเบิดหรือแตกไม่ได้ตกใจอะไรก็ พอวิ่งกลับมาเนี่ยเห็นไฟเนี่ย ลูกผมก็ออกมาพอดี ผมเลยเปิดประตูรถไปดูแฟนเพราะแฟนนั่งนั้น ก็เลยโดนไฟลวกพวกช่วงพุบขึ้นมา โดนไฟลวกพวกขึ้นมาแต่นี่แฟนผมออกหลังรถมาเรียกพอดีเอาก็เลยปิดเหมือนเดิมแต่ช่วงนั้นกล้องก็ตัดไปเพราะผมก็วิ่งไปเอาที่ดับเพลิงแล้วมันดับ ตามที่เราเรียนมานะเพราะว่ามันเรียนกู้ภัยเนี่ยก็ต้องเรียนเบื้องต้นหมดดับเพลิงช่วยคน ก็ทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้มันก็ได้แค่นั้นมันไฟมันแรง
เสียงระเบิดดังขึ้นอย่างต่อเนื่องเจ้าหน้าที่ต้องเร่งดับเพลิงก่อนจะเกิดเหตุบานปลาย นับว่าเคราะห์ดีที่งานนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอันตรายถึงขั้นเสียชีวิต สิ่งสำคัญสำหรับการหาสาเหตุที่เป็นต้นเพลิงและก็เกิดเสียงระเบิดครั้งนี้จะมาจากถังออกซิเจนที่เขาเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่หรือไม่ จึงเป็นหน้าที่ของหลายฝ่ายที่ต้องช่วยกันวิเคราะห์และพิสูจน์หลักฐานเพื่อหาทางป้องกันครับ
เท่าที่เจ้าหน้าที่สมลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะ มันไม่ได้ระเบิดมันเกิดไฟไหม้ มันต่างกันนิดนึงคือถ้าระเบิดเนี่ยก็หมายความว่า ถังต้องกระจุยกระจายน่าจะต้องมีคนตายเยอะถ้าระเบิดนะฮะก็เข้าใจว่าอาจจะมีการใช้งานที่ไม่ถูกวิธี แก๊สออกซิเจนมันอาจจะมีการ รั่วไหลออกมาแล้วก็เกิดประกายไฟแล้วก็เกิดไฟไหม้ขึ้นมาแต่โชคดีที่ไม่ระเบิด
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้ารั่วโดยทั่วไปก็ไม่มีอะไรหรอกครับมันก็คือหมดเร็ว แต่ว่าจุดหนึ่งที่สำคัญคือการเกิดประกายไฟ เช่นการสูบบุหรี่ นะครับหรือการไป ทำให้เกิดประกายไฟบางอย่างเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวที่จะไปจุดชนวน นะของการระเบิด นะครับเพราะว่าอยู่ๆแล้วมันไม่ใช่ระเบิดหรอกมันต้องมีประกายไฟเข้ามาประกอบด้วย
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังรวบรวมหลักฐานทั้งหมดเพื่อสรุปสาเหตุให้ได้ในที่สุดครับ ส่วนเรื่องของก๊าซหรือแรงดันของถังออกซิเจนยังยืนยันชัดเจนไม่ได้ว่าเป็นต้นเหตุหรือไม่แต่ในส่วนของตัวถังที่คุณชาคริตเปลี่ยนจากร้านในครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนที่ไม่ได้มีการตรวจเช็คให้แน่ใจก่อนที่จะนำไปใช้งานครับ
แต่เขาจะเขียนป้ายหน้าร้านเลย
อืม
ขายออกซิเจน
ค่ะ
จำหน่ายออกซิเจนหน้าร้านอะ
อืม ก็แสดงว่าพี่ก็ใช้ของเขามาเรื่อยๆก็ไม่ได้เกิดเหตุอะไร
ไม่เกิดเหตุอะไรออกซิเจนมาตรฐานที่ผมใช้เนี่ยเป็นถังเขียวหัวขาว
อืม
มีตามกมีวันเดือนปีที่ผลิต เขาเรียกออกซิเจนทางการแพทย์วันนั้นเนี่ย ที่ผมเห็นแว็บแรกมันเป็นถังสีดำเราก็ไม่ได้เอะใจอะไรเป็นถังสีดำ
อืม
เราก็ เขาเปลี่ยนให้คงใช้ได้มั้งแล้วก็รีบไป
อืม
เราแจ้งไปแล้วว่าเรารับผู้ป่วยเขาเปลี่ยนอย่างนี้ประจำเขาคงรู้ว่าไม่เป็นไรมั้ง <laughs> เขาก็ไม่ได้คิดเอะใจอะไรผมก็รีบไป
แสดงว่าถังที่กู้ภัย วันนั้นที่รีบๆแล้วรีบเปลี่ยนออกไปเนี่ยคือไม่ใช่ถังออกซิเจนสำหรับการแพทย์
เป็นถังไม่ใช่ออกซิเจนสำหรับการแพทย์ใช่เพราะเป็นสีดำแต่ตัวออกซิเจนข้างใน
อืม
อาจจะเป็นสำหรับการแพทย์ก็ได้นะแต่ก็ไม่ควรใช้ปนกันอย่างนั้น
อืม ค่ะ
เพราะบางทีมันเราอาจจะไม่โชคดีเสมอไปไง
อืม
เพราะเขาบอกอยู่แล้วว่าถ้าสีดำสำหรับอุตสาหกรรม แล้วถ้านำมาใส่รถกู้ภัยเพื่อไปช่วยชีวิตคนเนี่ย มันอาจจะผิดวัตถุประสงค์นะ
ผมจะบอกตลอดเวลาว่าบอกลูกบอกอะไรจะตกใจจะเจออะไรเราก็ตั้งสติก่อน
อืม
เรา มันเกิดแล้ว เราก็ต้องเป็นกระบวนการต่อไป
อืม
เราห้ามไม่ได้แล้วมันผ่านมาแล้ว เราแค่ต่อไปเราแค่ป้องกัน
อืม
เรารู้แล้วสาเหตุมาจากตรงนี้เราก็ต่อไปก็ต้องตรวจสอบทุกครั้ง
อืม
เราพลาดเองที่ไม่ได้ตรวจสอบณตรงนั้นเพราะความรีบ
เหตุการณ์นี้ไม่ได้สูญเปล่านะครับแต่มันกลับเป็นบทเรียนอันล้ำค่าให้กับคุณชาคริตอาสาสมัครกู้ภัยที่มีความตั้งใจจะช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ได้ย้อนคิดถึงคำว่าบุญบาปมันอยู่ใกล้กันมากเหลือเกิน หากความผิดพลาดในการช่วยเหลือครั้งนี้ส่งผลให้เกิดการสูญเสียบุญที่เขาหวังจะได้รับกลับกลายเป็นบาปไปทันที
นับว่าเป็นกรณีศึกษาให้กับผู้ที่มีความจำเป็นต้องใช้งานถังออกซิเจนได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างเช่นเหตุการณ์นี้ครับ